สำเร็จกิจดังเจตจำนงหมายให้มีพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์สมกับที่คณะเจ้าภาพสาธุชนท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนเพื่อเป็นเครื่องกตัญญูกตเทวดาพีสการะบูชาสืบต่อไปในกาลเบื้องหน้านี้เถิดพระเจ้าค่ะ
พระแดงนะครับแล้วก็ สำนักงานเขตดุสิตนะครับก็คือเป็นจุดแรกนะครับได้แสวงบุญนะครับ9วัดด้วยกัน นะครับ9วัดด้วยกันแสวงบุญ จากกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มาแสวงบุญที่วัดนางชำนะครับ ทางคณะกรรมการ นะครับ ของวัดนางชำนะครับก็ ต่อสนาม นะครับฟุตบอลของโรงเรียน สำหรับรถบัสนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพรนะครับ อยู่ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบล คลองขนาดนะครับในช่วงนี้มายัง ลานบุญนะครับของวัดนางชำ เพื่อ มาได้ รถบัสก็เข้าอบตนะครับมีอปพรอยู่ตรงนั้นนะครับ รถบัส มาทางด้านหลังวัดนะครับมาถูกนะครับที่อยู่บริเวณหลังวัดนะครับวิหารลอยพระพุทธบาท นะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับ หรือท่านจะมา นมัสการ หลวงพ่อเพชรทันใจ นะครับหลวงพ่อเพชรทันใจหรือหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อทันใจที่ประดิษฐ์ ไปนมัสการ พระพุทธรูป นะครับ ไปนมัสการพระพุทธรูปรอบอุโบสถ จำนวน100รอบอุโบสถ นะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับของศาลาการประเรียนนะครับหรือท่านจะไปนมัสการ สถูปเจดีย์นะครับ ไปนมัสการสถูปเจดีย์เทียนนะครับหรือว่า ปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนางชำสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ครับหรือท่านจะขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์ก่อนก็ได้นะครับทางด้านบนจะมีพิพิธภัณฑ์นะครับพระพุทธรูปทางด้านบนครับมีพระพุทธรูปเนื้อทองคำแท้นะครับอยู่ทางด้านบน ครับ มีพิพิธภัณฑ์นะครับพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นะครับแล้วก็พระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับก็คือปางวันจันทร์ นะครับเป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ หรือจะไป นมัสการพระอุโบสถนะครับพระพุทธรูปรอบอุโบสถจำนวน119รูปนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ หรือจะเขียนชื่อบรรพบุรุษที่เสียชีวิตลงแล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ร่วมกันหล่อเทียนนะครับ ร่วมกันหล่อเทียนนะครับ ไม่มีราคานะครับ แล้วแต่ท่านจะทำบุญนะครับ เป็นบุญผ้าป่าก็ดี
หลวงพ่อโต หลวงพ่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ หลวงพ่อโตของลูกหลานครับผม ท่านสอนไว้ว่า บ้านใดมีจิตภาวนา เมตตาเหล่าสรรพสัตว์ที่ได้อาศัย ย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะมีเทวดามาอยู่ป้องกันภัย ให้ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เร่าร้อนจิตใจ ถึงแม้บ้านนั้นจะมุงหลังคาด้วยแฝกก็ตาม ก็จะมีความสุข หามีความเดือดร้อนไม่ นี่แหละครับ คำสอนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ
ได้บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินไหลนองทองไหลมา มั่งมีศรีสุข ภูตผีปีศาจ สิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลาย เดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนฝันได้เงินแสน ตื่นมามีเงินล้าน